สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ วันนี้นะคะไปกันที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้กระทรวงศึกษาธิการทำความร่วมมือกับสถานทูตและสภาหอการค้าของประเทศแคนาดา จัดหาครูต่างชาติ สอนในโรงเรียนดีประจำตำบล 300 แห่ง เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยผลการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในส่วนที่เกี่ยวกับกระทรวงศึกษาธิการว่าที่ประชุมได้อนุมัติให้กระทรวงศึกษาธิการทำข้อตกลงความร่วมมือกับสถานทูตแคนาดาและสภาหอการค้าประเทศแคนาดาโดยเป็นความร่วมมือที่มีระยะเวลาการดำเนินงาน 1 ปีในการจัดหาครูต่างชาติมาสอนในโรงเรียนดีประจำตำบล 300 แห่งซึ่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินการเดือนพฤษภาคม 2564 นี้เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษของนักเรียนและเชื่อว่าภายใน 3-5 ปีเด็กเรียนภาษากับเจ้าของภาษาโดยตรงจากความร่วมมือนี้จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างแน่นอนทั้งนี้ถือเป็นความร่วมมือที่กระทรวงศึกษาธิการพยายามผลักดันความร่วมมือกับประเทศที่มีพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเพื่อจะเสริมทักษะภาษานักเรียนไทยและเชื่อว่าในอนาคตจะมีครูต่างชาติมาสอนในโรงเรียนมากกว่า 300 แห่งหรืออาจจะเป็น 10,000 แห่ง สำหรับแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายภาษาอังกฤษ ต้องการให้เกิดการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กปฐมวัยด้วยภาษาคำศัพท์ง่ายๆให้เด็กได้ซึมซับมากขึ้นเพราะช่วงปฐมวัยเป็นวัยที่จะรับเรื่องภาษาได้ดีทั้งนี้จะไปผสมผสานกับแผนบูรณาการการศึกษาจังหวัดที่มีโรงเรียนคุณภาพของชุมชนและโรงเรียนมัธยมดี4มุมเมืองค่ะที่จะทำให้เด็กมีทักษะความพร้อมด้านภาษาด้วยเนื่องจากเด็กทุกคนในโรงเรียนกลุ่มดังกล่าวจะได้เรียนภาษากับครูต่างชาติโดยตรงส่วนการยกระดับภาษาอังกฤษของครูนั้นเราพยายามหาแนวทางตลอดเวลาเพราะไม่ว่าเป็นครูหรือผู้บริหารสถานศึกษาก็จะต้องมีทักษะภาษาอังกฤษที่เหมาะสมและมีความสามารถเพียงพอในการค้นหาข้อมูลเพื่อนำมาสอนเด็กได้ซึ่งจะทำให้ความกว้างขวางในการค้นหาความรู้ของครูมากขึ้น
เซ็นMOU กับทางสถานทูต แคนาดานะครับ แล้วก็ สภาหอการค้าของแคนาดานะครับเพื่อ จัดหาครูต่างชาติมาช่วยใน ส่วนของ โรงเรียนดีประจำตำบลนะครับที่จะคัดเลือกมาประมาณสัก300กว่าโรงเรียน นะฮะโดยจะพยายามให้ทันภายในพฤษภาปี 64 นะครับซึ่งก็จะเป็นการเสริม ทักษะทางด้าน ภาษาอังกฤษนะครับโดยที่เป้าหมายเนี่ย เพื่อให้ น้องๆเนี่ย ได้มีโอกาสเรียนและภายใน 3-5 ปีเนี่ย สามารถสื่อสารได้นะครับ เด็กปฐมวัยได้รับ ทักษะด้านภาษาอังกฤษเนี่ยมากมากที่สุดนะครับเพราะผมคิดว่าช่วงวัยนี้เป็นช่วงวัยที่สำคัญในการที่จะรับในเรื่องของภาษานะครับ ก็ไปผสมผสานกับแผนบูรณาการการศึกษาครับว่าถ้าหากเราสามารถทำให้ โรงเรียน มีความพร้อมนะครับมีนักเรียนอยู่ จำนวนหนึ่ง นะเป้าหมายก็ได้มาสัก1,000 คนต่อนักโรงเรียนเนี่ย งบประมาณทุกอย่างที่ลงไปครับมันจะมีความคุ้มค่าแล้วก็สามารถ ต่อยอดได้แน่นอนนะครับแล้วอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมถึงคุณครูที่จ้างมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องภาษาเนี่ย ก็น่าจะทำให้ คุณครูมี งานทำอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เด็กทุกชั้นนะครับจะได้สัมผัสกับครูต่างชาติผสมผสานกับครูไทยที่เป็นเอกภาษาอังกฤษนะครับครูหรือผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยต้องปรับทักษะนะครับแต่ต้องเข้าใจว่า ไม่เป็นอย่างที่ข่าวพูดถึงนะครับว่าโอ้โหครูต้องพูดภาษาอังกฤษคำไทยคำซึ่งมันไม่จริง สิ่งที่เราต้องการก็คือให้ครูมี ความ สามารถ เพียงพอที่เข้าไปหาข้อมูลที่เหมาะสมเพื่อนำมาผสมผสานในการสอน เพิ่มเติมแค่นั้นเองครับอันนั้นคือเรื่องหลักๆนะฮะ เพราะว่าข้อมูลในโลกออนไลน์มันมีอยู่เยอะนะครับถ้าครูมีความสามารถเข้าใจในเรื่องของภาษาอังกฤษในการหาข้อมูลเนี่ยความกว้างขวางของความรู้มันก็จะมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ และให้ระยะเวลาครับไม่ได้บอกว่าทันทีต้องพูดภาษาอังกฤษได้แล้วต้องเข้มข้นกันถึงขนาดนั้นผมว่า3 ปีแล้วถ้ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการขยับ วิทยาฐานะได้ครับมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ น่าจะทำได้ไม่สะดวก ไม่ลำบากอะไรทุกคนทำได้ครับ ก็ปีหนึ่งก่อนนะครับ ในแนวทางที่วางเอาไว้นะครับแต่เป้าหมายก็คือจะวางไว้สำหรับ 3-5 ปีครับ ในการทำงานต่อเนื่องคือภาษาอังกฤษต้องเป็นอะไรที่เรียนรู้ต่อเนื่องครับแล้วถ้าเผื่อเรียนรู้ตั้งแต่เด็กเนี่ย ความจำก็จะทำให้เด็กสามารถ พูดได้
จะเดินทางมาเมื่อไหร่นะคะ
อะไรนะครับ
ครูจะเดินทางมาเมื่อไหร่นะคะ
ก็เรากะว่าจะให้มาเดือนพฤษภา ปี 64 นี้ครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราหลังจากได้รับ การอนุมัติจากครม.แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินเรื่องต่อครับถึงความเหมาะสมทีนี้ถามว่าทำไมถึงแคนาดาเพราะว่าแคนาดาเนี่ยเคย ทำงานร่วมกับ ทาง ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทำโครงการ ภาษาอังกฤษสำหรับโรงเรียนญี่ปุ่นประสบความสำเร็จนะครับ เราก็ได้ มองถึงหลักสูตรตรงนั้นนะฮะแล้วสามารถเอามาต่อยอดได้เขามีความคุ้นเคยในการ สร้างครู ในการสอนภาษาอังกฤษนะครับ